ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลย
อะไรอะ
สวัสดีพี่ๆนะนะน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับ อันนี้ผมก็เดินลุยนะครับเนาะ เพื่อลาก เรือของผมนี่แหละ <laughs> เพราะว่าแถวนี้น้ำมันไม่ลึก น้ำมันแค่หัวเข่า ผมก็เลยเดินลากเลยครับ เป็นฟิลป่ามายาลาบนะครับน้ำใสมากทุกคน ใสเลย ก็ พายมันก็จะยากหน่อยครับก็เลยเดินลากเลยแล้วกันนะครับเนาะวันนี้ผมก็มาลุยหมายอ่างเก็บน้ำลำสำลายนะครับซึ่ง เขาบอกว่าน้ำมันขึ้นครับเนาะ พอมีตัวอยู่ครับก็เลยว่าถ้างั้นก็ มาลองหาดูครับเพราะว่าที่นี่นะครับไม่มีปลาชะโดนะครับ มีแต่ปลานิลนะครับเนาะ ก็อยากหาปลานิลให้เด็กๆกินบ้างครับเพราะว่าเด็กๆไม่ยอมกินปลาชะโดกับผมเลยครับ ผมก็เลยต้องกินคนเดียวเลย <laughs> โอ้ น้ำมันไม่ค่อยลึกครับเดี๋ยวผมก็จะเดินลุยก่อนนะครับหลังจากที่ผมใช้โดรนบินดูครับเนาะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราก็เดินไปสำรวจดูแล้วกันนะครับว่าตรงไหนมันโอเคครับแต่ผมบินโดรนเห็นแล้วนะครับว่าตรงไหนสวยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่หมายเลยแล้วกันนะครับผม ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลย ปลานิล โดนแล้วปลานิล โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ยคุยกับน้านี่ปลานิลมาเฉยเลย
เอาจนได้
อุ้ยพันอยู่นั่นแล้ว ตัวใหญ่นะนี่ตัวเนี้ย
เอามัด
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ โอ้ยพัน พันมายาลาบหลุดไหม โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ มันจะไซส์เกือบโลไซส์โลนะ
มัดไว้
โอ้เดี๋ยวมัดไว้ก่อนนะเดี๋ยวมัดไว้ก่อน
มัดมัดไว้รอพวกมัน
ครับทุกคนผมก็เอาปลามัดไว้ข้างล่างแล้วนะครับเนาะ ผมว่าน่าจะไซส์โลได้นะครับเนาะ โอ้โหวันนี้กำลังคุยกับน้าพี่บูลอยู่ครับ <laughs> ต้องรีบขึ้นยางเลย ไซส์ใหญ่อยู่นะ เออแต่น้ำสีไม่ค่อยสวยเนาะน้ำออกเชิงแบบ น้ำมันขึ้นใหม่แล้วก็หญ้ามันจะเน่าหน่อยทุกคนเหมือนกับหญ้าเริ่มเน่าทำให้น้ำมันเริ่มจะออกแบบดำๆหน่อยครับ มาครับเดี๋ยวเราลองนั่งดูต่อนะครับว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือไม่นะครับผม ผมนั่งเงียบมากเลยผมก็เลยว่าเดี๋ยวเราลงมาแกะปลาเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไซส์ประมาณไหนนะครับ โอ้ปลานิลใหญ่อยู่ <laughs> นี่ น่าจะโล ผมว่านะน่าจะมีสัก เอ่อ เกือบกิโลครึ่งได้นะวะสุดยอด แต้มแรกมันมาละเก็บปลาเลยครับผม เยอะไป โอ้ย โคตรใหญ่ โอ้โหไม่รู้กล้องจับได้เปล่า เผื่อเยอะไปเผื่อเยอะไป น้ำใส ปลานิลตัวนึง โดนแล้วโดนแล้วมามามา มายาลาบเต็มเลย มายาลาบเต็มเลย ดึงมาก่อนดึงมาก่อน ดึงมาก่อนดึงมาก่อน ดึงมาก่อนครับ สวยอยู่ โอ้ กดกล้องเกือบไม่ทัน บอส หนึ่งตัวแล้วทุกคน โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ น้ำมันใสเนาะเผื่อเยอะๆ มา มาแต้มที่สองได้แล้วแหละ เคลียร์ปลาลุยต่อเลยครับผม รุ่นเกือบโลตัวเนี้ย เจ้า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  ไปตรงตรงนั้น สวยจะได้ โดนแล้ววิ่งแล้ว โอ้ยอย่าไปพันมามามา ไซส์สวยอยู่น่าจะรุ่นสามตัวโล เอ้า ขาดเฉย ป้า มายาล่ามันเยอะผมดึงแรงน่าจะโดนไม่เต็มอ่ะ โอ้ย ขาดจ้อย <laughs> น่าจะโดนไม่เต็ม รุ่นสามตัวโลใช้ได้อยู่ ประมาณสามขีดนั่นแหละดูด้วยตาแล้วอ่ะ ประมาณนั้นแหละ <laughs> ต้องรีบดึงครับเพราะว่ามายาล่ามันดกเกิน <laughs> ไม่ไม่ทุกคนทำไมไม่ ตรงนั้นตรงนู้น ผมต้องก้มยิงนะนี่ มันไม่ถนัดยิงผมต้องก้มยิง โอ้ มามามา สวยอยู่ใช้ได้อยู่ ดึงมาก่อน โอ้ มา รุ่นสามตัวโล ก็โอเคอยู่นะรุ่นนี้อร่อยแซ่บอีหลี รุ่นนี้อร่อยอีหลีครับเลยแหละ มันต้องก้ม ไม่ก้มมาจังหวะมันไม่ได้ ดึงมาก่อน โอ้ ลากกิ่งไม้มาด้วย มา ลากก็ลากมาสันวะ สวยอยู่ หนัก หนักกิ่งไม้ครับ <laughs> ไม่ได้หนักปลา หนักกิ่งไม้ โอ้โห เออ ได้ตัวละ รุ่นสามตัวโล โอเคเก็บปลาเลยแล้วกันนะครับผม ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็นั่งไม่เจอตัวเพิ่มเลยครับ ไม่เจอตัวเลย หมายสวยมากนะทุกคนลองดูดิ จุดที่สองที่ผมมานั่ง หมายนี้โคตรสวยเลย หมายนี่โอ้โหอย่างสวยอะดูดิ แล้วรอบผมอะ ปลาหน้าขึ้นมากนะแต่ว่ามันขึ้นห่างๆครับ ปลามันขึ้นห่างมากครับ ผลงานที่ได้ก็สามตัวนะครับเนาะแล้วก็ยิงไม่โดนหนึ่งแล้วก็ยิงขาดหนึ่ง น้ำก็ถือว่าเชิงใสอยู่นะครับเนาะ คือหญ้าที่อยู่ข้างล่างมันเริ่มเน่าจะออกดำนิดนึงแต่จริงน้ำใสนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งกันครับผม ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองแล้วผมต้องกลับบ้านเพื่อไปรับลูกๆที่บ้านด้วยครับเพราะว่า ช่วงบ่ายบ่ายสามโมงครึ่งเขาจะเลิกเรียนครับไปเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งกันครับผม ครับทุกคนผมก็ขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ผลงานที่ได้ก็จะเป็นทั้งหมดสามตัวนะครับ ตัวนี้ก็รุ่นสามตัวโลครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นอ่าสองตัวโลนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ประมาณสักกิโลครึ่งน่าจะได้สบายครับเพราะว่าโอ้โหใหญ่นะครับตัวนี้ครับทุกคน ก็ถือว่าคุ้มค่ากับผลงานของผมเลยเลยนะครับเนาะ ผมก็ไม่ได้ชั่งนะครับก็จะต้องรีบเคลียร์เรืออะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าได้ปลานิลไปให้เด็กๆกินนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับคลิปนี้เราก็ลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับทุกท่านสวัสดีครับผม